วันนี้อยู่กับ Infinix Hot สิบเอ็ด S ตัวนี้นะครับ เปิดตัวเปิดราคาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ราคาเต็มคือ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งวันที่ ห้าถึงสิบ เนี่ยก็จะมีราคาพิเศษเหลือ ห้าพันเก้าสิบเก้า บาท และวันที่ สิบ เนี่ยก็จะมี Flash Sale เหลือ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็เก็บคูปองเพิ่มได้อีก หนึ่งร้อย นั่นก็เท่าว่าเราจะซื้อตัวนี้ได้ถูกสุดคือ สี่พันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับในวันที่ สิบ เดือน สิบ เดี๋ยววันนี้มาดูกันว่ามีอะไรใหม่ใน Infinix Hot สิบเอ็ด S ตัวนี้มีอะไรน่าสนใจ แล้วก็มีอะไรที่ยังคงเป็นข้อพิจารณากับราคานี้อยู่ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันทีละอย่าง เดี๋ยวผมจะเริ่มกันที่ วัสดุงานประกอบนะครับ รูปร่างหน้าตาภายนอก ฝาหลังตัวนี้เป็นพลาสติก เป็นพลาสติกครอบลงไปทั้งแผ่นเลยนะครับ ถ้าสังเกตตรงบริเวณเนี้ยเขาจะทำลายไว้คล้ายๆ กับว่ามันแยกเป็นสองส่วน คือแกนกลางหนึ่งส่วน ฝาหลังหนึ่งส่วน แต่จริงๆแล้วเป็นพลาสติกครอบลงไปทั้งแผ่นนะครับ ฝาหลังมีลวดลายที่เมื่อกระทบกับแสงก็ มีการเล่นกับแสงที่เปลี่ยนไปได้ชัดเลยก็คือดีไซน์แผงกล้องก็จะมีดีไซน์แบบใหม่ ดูหรูขึ้นเยอะนะครับ สแกนนิ้วอยู่ตรงกลางเหมือนเดิม สแกนนิ้วนี่ผมว่าถ้าย้ายไปอยู่ที่ปุ่ม power นี่จะหรูกว่านี้ ซึ่งตัวของสแกนนิ้วของเขาเนี่ยต้องยอมรับนะว่าสแกนได้ไวแล้วก็แม่นมาก แตะปุ๊บติดปั๊บสิบ ครั้งนี้แทบจะติดทั้ง สิบ ครั้งเลย ซึ่ง ในบรรดามือถือ Infinix ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่เนี่ยสแกนนิ้วเป็นสิ่งหนึ่งที่ ผมไม่เคยผิดหวังกับมือถือแบรนด์นี้เลยนะ สแกนได้ไวมากจริง ด้านหลังประกอบไปด้วยกล้อง สาม ตัวนะครับ ที่เห็นกล้องใหญ่สุดนี้ก็จะเป็นกล้องหลัก ห้าสิบ ล้าน f อยู่ที่ หนึ่งจุดหก Ultra Wide ไม่มีนะครับ macro ไม่มี จะมี Depth Sensor สอง ล้าน แล้วก็กล้อง AI สำหรับถ่ายโหมดกลางคืนโดยเฉพาะ ด้านขวาของตัวเครื่องจะมีปุ่ม power แล้วก็เพิ่มลดเสียงนะครับ อยู่บริเวณตรงกลางเลย ด้านซ้ายเป็นถาดซิมแบบ Triple Slot เพิ่ม micro เอส ดี card ได้ Dual สี่ จี Dual แอล ที อี ไม่รองรับ ซี เอ ใดๆทั้งสิ้น ปกติของมือถือ rate นี้ไม่รองรับ ซี เอ อยู่แล้วนะครับ Wi-Fi รองรับ ห้า กิก Wi-Fi ที่ทดสอบดูเทียบกับ Redmi Note สิบ เอส ที่ผมใช้อยู่ การจับ Wi-Fi ไม่ได้ต่างกันมาก ความไกลของจับสัญญาณ Wi-Fi ลอง สองจุดสี่ กิกเนี่ย Infinix จะจับได้ใกล้กว่า Redmi Note สิบ เอส ประมาณ ห้าเก้า ซึ่งในเรื่องของการจับสัญญาณ Wi-Fi เนี่ยส่วนตัวผมไม่ได้เจอปัญหานะครับ ผมว่ามันก็จับได้ได้ไกลมากอยู่ แล้วก็speed การอัปโหลดการดาวน์โหลดนะครับ test แบบ single แบบ multi เนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างจากมือถือในช่วง rate นี้อ่ะทีนี้มาดูที่ด้านล่าง ด้านล่างมีพอร์ต Type C อยู่ตรงกลาง ตัวนี้รองรับชาร์จไว สิบแปด วัตต์หัวชาร์จแถมให้ในกล่องเรียบร้อย มีไมค์สนทนา แล้วก็แจ็คหูฟัง สามจุดห้า ไมค์ตัวที่ สอง ไม่มีนะครับ ด้านบนคือโล่งเลยไม่มีอะไรเลย แล้วก็ลำโพง ตัวนี้จะเป็นลำโพงคู่สเตอริโอ ใช้ลำโพงตรงสันล่างรวมกับลำโพงสนทนาด้านหน้า มิติเสียงซ้ายขวาเนี่ยมันแยกกันชัดเจนมาก แล้วก็ลำโพงสนทนาด้านหน้าเนี่ยเวลาฟังเพลงเวลาดูหนังเนี่ย ลำโพงจะไม่เบากว่าลำโพงตรงสันล่างนะครับลำโพงจะดังใกล้เคียงกันมาก ใน rate เนี้ยผมให้ สิบ เต็ม สิบ เลยนะผ่านลำโพงมันดัง แล้วก็ใครที่ชอบเบสเนี่ยคือต้องบอกว่าเบสตึบๆมาก ทีนี้มาดูกันที่หน้าจอบ้าง หน้าจอเป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องบอกว่า Infinix มีความโดดเด่นเรื่องขนาดจอมา แทบจะทุกรุ่นนะครับ ด้วยขนาดจอที่ใหญ่กว่า ตัวนี้จะมากับจอขนาดที่ใหญ่ หกจุดแปด นิ้วตามสไตล์ของ Infinix เลยนะครับ มีหน้าจอที่ใหญ่กว่าคู่แข่งแบบชัดเจนมาก และตัวนี้ได้รับการอัปเกรดความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus ละ จอนี่คมกริบเลย แล้วก็ refresh rate หน้าจอเนี่ยสูงถึง เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ด้วย ซึ่งตัวของ refresh rate หน้าจอเนี่ยตั้งล็อกเป็น เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ได้ หรือว่าตั้งแบบ Auto Switch ก็ได้นะครับ ปรับเปลี่ยนไปตามลักษณะการใช้งานของเรา แต่ว่าหน้าจอเนี่ยจะไม่สามารถตั้งอุณหภูมิจอตั้งเฉดสีอะไรใหม่ได้นะครับ คือเขาปรับมายังไงก็ ใช้ไปอย่างนั้นเลย จอค่อนข้างสดนะครับ ตั้งแต่ Note สิบ Pro ละ จะเห็นได้ว่า Infinix ช่วงหลังๆจอจะสดขึ้นกว่าเดิมแบบชัดเจนเหมือนกัน แต่ไม่ได้สดมากจนเวอร์วังอลังการขนาดนั้นนะ ผมว่าอยู่ในเกณฑ์ที่สดกำลังพอดี แล้วก็มุมมองจอเนี่ย คือโอเคเลย แล้วก็ในเรื่องของการปรับแสงหน้าจอเนี่ยยังคงมีปัญหาเหมือนเดิมเลยคือ Infinix เนี่ยถ้าจะให้จอมันสว่างหน่อยก็ต้องปรับไปที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะรู้สึกว่าจอมันสว่างหน่อย แต่ถ้าหากว่าปรับความสว่างน้อยๆเนี่ยจอมันจะมืดมาก ซึ่งถามว่าใช้งานกลางแดดได้โอเคไหม ผมว่าถ้าเทียบกับ Infinix รุ่นที่ผ่านมา ดูจอมันสู้แดดได้ดีขึ้นนะฮะ เมื่อวานผมเอาเครื่องนี้ไปใช้เป็นเครื่องหลัก คือมันต้องใช้งานกลางแดดแทบจะทั้งวันเลยอะผมยังแอบเอะใจเลยว่าเฮ้ย จริงจอมันควรจะมืดมากดิ แต่กลับกลายเป็นว่าผมมองเห็น ผมว่าใช้งานกลางแดดดีกว่ารุ่นก่อนเยอะนะ เพียงแต่ความสว่างหน้าจอยังคงต้องปรับเป็น เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงรู้สึกว่าจอมันจะสว่างอยู่ ทีนี้มาดูที่ตัวของซอฟต์แวร์กันบ้าง Infinix Hot สิบเอ็ด เอส ตัวนี้มากับ เอ็กซ์ โอ เอส เวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับ คือ เจ็ดจุดหก based on Android version สิบเอ็ด Android Security Patch เป็นของวันที่ ห้า สิงหา สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ตั้งแต่เปิดเครื่องมาก็ยังไม่เจออัปเดตสักครั้งหนึ่งนะครับ พูดถึงในเรื่องการอัปเดตเนี่ย ถ้านับจากที่ผ่านมาในการอัปเดตแก้บั๊กในการอัปเดต patch ความปลอดภัยต่างๆ มี แต่ถ้าพูดถึงในเรื่องของการอัปเดตข้ามเวอร์ชันอิงจากที่ผ่านๆมาคือไม่มี แต่ตอนนี้ซีรีส์ Note สิบ Pro ต่างๆ ก็เริ่มมีข่าวว่าจะมีการอัปเดต Android ให้แล้วนะครับ อย่างตัวของ Tecno ที่เป็นบริษัทในเครือเดียวของ Infinix อ่ะตอนนี้ของ Tecno เนี่ย ก็เริ่มมีการอัปเดต Android ข้ามเวอร์ชันให้ละ อาจจะต้องรอดูนะครับมันเป็นเรื่องในอนาคต แต่ถ้าอิงจากที่ผ่านๆมาเนี่ยใครที่ซื้อมาเพื่อคาดหวังอัปเดต Android ข้ามเวอร์ชันอันนี้ต้องทำใจ ทีนี้มาพูดในเรื่องของโฆษณานิดนึง แต่ก่อนถ้าเป็น Infinix รุ่นก่อนต้องบอกว่าโฆษณาค่อนข้างเยอะ แต่พอเป็น เอ็กซ์ โอ เอส เจ็ดจุดหก เนี่ยโฆษณามันได้หายไปหมดเลย รวมถึงแอปขยะต่างๆเนี่ยหายไปหมดเลยนะ ผมเปิดเครื่องมาผมรีเซ็ตไปรอบนึงเนี่ยเปิดมาอีกรอบนี่คือแอปขยะไม่เหลือเลย ก็อาจจะมีแค่ไม่กี่แอปที่เราใช้งานอย่างพวก Facebook พวก TikTok อะไรพวกนี้มีโผล่มาบ้าง ซึ่งมันเป็นแอปที่เราใช้งานกันอยู่แล้วแหละ แต่แอปไหนที่เราไม่ได้ใช้งานเนี่ยเราสามารถ uninstall หรือว่าลบไปได้ แล้วก็มันจะมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ตอนสมัย Note สิบ Pro ที่ผมรีวิวเนี่ย หลายๆคนที่ซื้อเครื่องไปเนี่ยเขามักจะเจอโฆษณาที่เกี่ยวกับแอป Lazada หลายๆคนลบแอป Lazada ไปแล้วเนี่ยโฆษณายังโผล่มา ซึ่งในตัวของ Note สิบ Pro ที่ทาง Infinix ก็ส่งมาให้ผมรีวิวแล้วผมใช้เป็นเดือนอะผมไม่เคยเจอเลย อย่างตัวเนี้ย ผมก็ไม่เคยเจอเลย มันยังไม่โผล่มาให้ผมเห็นเลย ขนาดว่าเนี่ยผมลงแอป Lazada ไปในเครื่องนะครับ มันยังไม่โผล่โฆษณามาให้ผมเห็นเลย ซึ่งมันน่าแปลกใจมากสันนิษฐานว่า มันอาจจะเป็น ROM คนละเวอร์ชันกันหรือเปล่า หรือว่าเครื่องที่เขาส่งมาให้นักรีวิวเขารีวิวเนี่ยมันอาจจะเป็นคนละตัวกันหรือเปล่า เออ มันไม่เหมือนกันหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งคือ Netflix เนี่ย สมัย Note สิบ Pro เนี่ย เครื่องรีวิวมันจะเป็น แอล สาม นะครับ แต่มีผู้ใช้ที่เขาซื้อไปใช้งานจริงๆอ่ะเขาได้เป็น แอล หนึ่ง นะครับ คือดูได้ Full เอช ดี ซึ่งในตัวของ Hot สิบเอ็ด S ตัวเนี้ยที่เขาส่งมาให้ผมรีวิว Netflix เป็น แอล สาม นะครับ รวมถึง Disney Plus ก็ได้ แอล สาม เหมือนกัน ก็ไม่สามารถดูความละเอียด Full เอช ดี ได้ในเครื่องจริง อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน แต่ถ้าอิงมาตรฐานเครื่องนี้ ก็ได้ แอล สาม ทีนี้มาดูที่ฟีเจอร์ของตัว XOS เวอร์ชัน เจ็ดจุดหก กันบ้าง ซึ่งมันก็เหมือนกับ XOS เจ็ดจุดหก ที่อยู่ใน Infinix รุ่นอื่นแหละ อย่างที่บอกไปในหลาย ๆ คลิปนะว่า XOS เนี่ย มันจะเป็น ROM ที่มีกลิ่นอายของ Pure Android ค่อนข้างเยอะ ฟีเจอร์ฟีเจอร์ต่างๆ ไม่ค่อยเยอะ มันเลยเป็นเหตุผลว่าทำไม ROM ของ Infinix มันค่อนข้างลื่นกว่าชาวบ้าน ทีนี้มาดูว่ามีฟีเจอร์อะไรบ้าง อย่างเช่น ปุ่มนำทาง สาม ปุ่มเนี่ยสามารถยกย้ายตำแหน่งของปุ่ม Back ปุ่ม Home ได้นะครับ อยากได้ปุ่ม Back ที่อยู่ด้านซ้ายหรือด้านขวา ปรับแต่งได้ หรือใครไม่ชอบปุ่ม สาม ปุ่มแบบผมเนี่ย ก็เลือกเลยเป็น Full Screen Gesture นะครับ ใช้งานได้เต็มหน้าจอเลย ซึ่งฟีเจอร์ส่วนใหญ่ที่เราใช้งานกันเนี่ย ก็จะถูกย้ายไปอยู่ใน Special Function กันหมดละนะครับ อย่างตัวของ Social Turbo เนี่ย บ้านเราไม่ได้ใช้ Social Turbo จะเป็นการใช้งานควบคู่กับ WhatsApp อย่างการเปลี่ยนเสียง อย่างการอัดวิดีโอหน้าจออัดเสียง อัดวิดีโอ Beauty อย่างเงี้ย จะต้องใช้ควบคู่กับแอป WhatsApp วิดีโอคอลใน ไลน์ เนี่ยสามารถเปิดวิดีโอ Beauty ได้นะครับ สามารถเปิดแฟลชได้ อันนี้ผมลองละเปิดได้ด้วยนะครับเจ๋งมาก game mode มีโหมดป้องกันการติดเกมเหมือนเดิมนะครับสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองที่ต้องการจำกัดระยะเวลาการเล่นของ ลูกๆหลานๆสมมุติเราตั้งไว้ สอง ชั่วโมงเนี่ยพอครบ สอง ชั่วโมงปุ๊บเนี่ยตัวเครื่องจะล็อกทันทีไม่ให้เล่นเกมต่อ อันนี้มีประโยชน์มากนะสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครอง ส่วนฟีเจอร์อื่นๆก็จะมีตัวของ floating window หรือว่าหน้าต่างลอยเนี่ยที่จะจำกัดได้แค่ สอง แอป ในการเรียกหน้าต่างลอยขึ้นมาเวลาเราเล่นเกมนะครับซึ่งเราสามารถติ๊กเลือกได้ในการตั้งค่าของ game mode อีกที อย่างในที่นี้ผมเลือก Messenger กับ ไลน์ ไว้เพราะว่าเป็นแอปที่ผมใช้บ่อย ส่วนที่เหลือก็จะเป็นการตั้งค่าปกติที่ game mode มันควรจะมีละอย่างบล็อกการแจ้งเตือนต่างๆ หรือจะเป็นปิดแสงหน้าจออัตโนมัติเวลาเราเล่นเกม หรือว่าเวลาเราเล่นเกมกับเน็ตมือถือเนี่ยเวลาเครื่องมันต่อกับเน็ตมือถืออยู่ ห้ามต่อ Wi-Fi โดยอัตโนมัตินะอย่างเงี้ยเป็นต้นเพื่อไม่ให้เน็ตมันขาดหาย ซึ่งเวลาเราเล่นเกมอยู่เราสามารถเรียก shortcut game mode ได้ง่ายๆ โดยการสไวป์ขอบจอด้านซ้ายค้างไว้ ก็จะเปิด shortcut game mode ต่างๆ ให้เราอย่างในที่นี้เปิด floating window อย่างที่ผมบอกว่าจำกัดได้ได้ สอง แอปนะครับ ซึ่งถ้าเราเปิดแอปที่ สองนะ แอปแรกที่เราเปิดก็จะปิดการใช้งานไปโดยอัตโนมัติเลยนะครับ ต้องเลือกเปิดได้แอปใดแอปหนึ่งเท่านั้นนะครับ หน้าต่างลอยหรือว่า floating window เนี่ย มีอะไรให้ตั้งค่าอีกในนี้ มี screenshot นะครับ screen record ได้ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรม per sec มีตั้งค่าการสวิตช์เน็ตสามารถเคลียร์แรมได้จากตรงนี้นะครับ แล้วก็มี Magic Button Magic Button ในตัวของ Infinix เนี่ยจะทำหน้าที่คล้ายๆกับปุ่ม Air Trigger ในพวก Gaming Phone คือใช้ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงเนี่ยเป็นปุ่มเสมือนจริงอีกปุ่มหนึ่งในหน้าจอนะครับ ซึ่งอันนี้มันตั้งค่าได้ สอง ปุ่มเลย เพิ่มเสียงกับลดเสียง มันจะมีประโยชน์มากในการเล่นเกม เอฟ พี เอส ต่างๆสำหรับ อาร์ โอ วี ดูไม่ค่อยจะมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับ แต่สำหรับพวก พับ จี พวกเกมแนว เอฟ พี เอส ต่างๆ มันมีประโยชน์มาก มันสามารถตั้งเป็นปุ่มช่วยยิง ตั้งเป็นปุ่ม reload กระสุน ซึ่งมันค่อนข้างเร็วกว่าเวลาเรา touch จอโดยตรง แต่อย่างที่ผมบอกไปหลายคลิปแล้วว่ามันค่อนข้างที่จะใช้งานจริงยากนิดหนึ่งนะครับ ด้วยปุ่มเพิ่มลดเสียงมันเยื้องไปอยู่เกือบเกือบกลางเครื่อง ซึ่งเวลาเราเล่นเกมจริงๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะต้องเยื้องนิ้วมือไปเยอะนะครับ แล้วมันต้องกดไง มันไม่ใช่ว่าเรา touch แบบพวก gaming phone ไงที่ว่า touch ง่ายๆก็ติดละ อันนี้ต้องเยื้องนิ้วมือแล้วก็กดนะครับ ปุ่มเพิ่มเสียงพอได้อยู่แต่ปุ่มลดเสียงนี่คือไม่ได้เลยนิ้วไม่ถึงเลยนะของผม ตัวนี้ใช้ชิปเซตเป็น MediaTek Helio G แปดสิบแปด นะครับ จี แปดสิบแปด ถามว่าแรงขนาดไหน พูดให้เข้าใจง่ายๆ ให้คุณเห็นภาพเลย มันคือ Helio G แปดสิบ จี แปดสิบห้า นี่แหละ มันคือการเอา MediaTek Helio G แปดสิบห้า ไป clock speed จี พี ยู เพิ่มจาก จี พี ยู เดิมมาเลย จี ห้าสิบสอง clock speed อยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ เมกะเฮิรตซ์ clock เป็น หนึ่ง กิก คือมันประมาณว่าเขาเอาชิป Helio จี แปดสิบห้า ตัวเดิมไปพัฒนาต่อนะครับ ให้รองรับ refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ ให้รองรับกล้องพิกเซลเยอะๆขึ้น แล้วก็เปลี่ยนชื่อมาเป็น Helio จี แปดสิบแปด เนี่ยพูดให้เข้าใจง่ายๆ ประมาณนี้ถามว่ามันแรงระดับไหนก็ประมาณ Helio จี แปดสิบ จี แปดสิบห้า แหละ ไม่ได้หนีชั้นไม่ได้ห่างชั้นอะไรกันมาก ซึ่งพอพูดในเรื่องของการเล่นเกมเนี่ย เกมตลาดที่ต้องบอกว่าเป็นเกมสามัญประจำเครื่องของมือถือทุกๆเครื่องที่ต้องมีอย่าง อาร์ โอ วี เนี่ยมันน่าเสียดายมากนะที่ตัวนี้มันไม่สามารถปรับ หกสิบ เอฟ พี เอส ได้ ซึ่งณเวลาเนี้ยเท่าที่ลองแอป Garena Support เท่าที่ลองแอป ดี เอ็น Turbo ไม่สามารถเปิด หกสิบ เอฟ พี เอส ได้นะครับ ณ เวลานี้วันที่ ห้า ตุลา แก้ไฟล์ไม่ได้อีกแล้ว เพราะว่า อาร์ โอ วี patch ใหม่มีการเข้ารหัสไฟล์ไว้ ไม่สามารถแก้ไฟล์ได้อีกละ ก็สรุปว่า อาร์ โอ วี ได้แค่ สามสิบ เอฟ พี เอส แต่อย่างพวกเกม MOBA อื่นๆ ก็ไม่ได้โดนล็อกนะครับ อย่างตัวของ Wild Rift เป็นอีกเกมที่ค่อนข้างฮิต ก็สามารถเล่น หกสิบ เอฟ พี เอส ได้ อย่างตัวของ Genshin นี่ก็สามารถปรับ หกสิบ เอฟ พี เอส ได้ ไม่ได้โดนล็อก ทุกเกมที่ผมกล่าวมานี่คือลื่นหมดนะ เล่น หกสิบ เพียงแต่แนะนำให้เล่นห้องแอร์แล้วก็ปรับกลางๆ ปรับสุดนี่คือไม่ไหว กระตุกแล้วก็ร้อนมาก แนะนำเป็นเล่นห้องแอร์ชิปเซ็ตตัวนี้ สิบสอง นาโนเมตร ร้อนนิดนึง แต่ก็ไม่ถึงกับร้อนลวกมืออะไรขนาดนั้นนะ พยายามเล่นห้องแอร์ละกันถ้าเล่นเกม แล้วก็ตัวนี้ได้ touch sampling rate มา หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิร์ตซ์ด้วย คุณภาพการ touch อะไรก็ดีพอสมควรสำหรับมือถือช่วง rate ต่ำกว่า ห้าพัน touch ดีพอสมควร ตั้งแต่ใช้มาก็ยังไม่เคยเจอปัญหา touch หลอน touch เพี้ยนอะไรนะครับ คุณภาพ touch ดีพอสมควรเลย ทีนี้มาดูที่เรื่องของแบตเตอรี่กันบ้างนะครับ ตอนนี้ติดแบตมาให้ ห้าพัน มิลลิแอมป์คำว่าแบต ห้าพัน นี้อึดขนาดไหนนะครับอิงจากโจทย์การใช้งานแบบผม รุ่นนี้ไม่รองรับ อาร์ วี หกสิบ เอฟ พี เอส แล้วก็ mod อะไรไม่ได้ ผมก็จะไม่ได้เล่นเกมบนเครื่องนี้เลย ใช้งานทั่วไปใช้งาน ไลน์ Facebook ตอบเพจ Shopee Lazada ทั่วๆไป ใช้งานได้ครบวันนะครับเนี่ยอย่างที่เห็นว่าผมใช้งานไปประมาณ หนึ่ง วันกับอีก สี่ ชั่วโมง แบตเหลือ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วก็หลังจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเมื่อวานผมไปฉีดวัคซีน ผมต้องตากแดดทั้งวันเลย ผมใช้ความสว่างจอสูงสุดทั้งวันเลยนะครับ จาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หล่นลงมาเหลือ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ย screen on time อยู่ประมาณ เจ็ด ชั่วโมงนะครับสำหรับผมก็อยู่ในเกณฑ์ที่อึดนะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่อึดที่ผมสามารถใช้งานได้ครบวันอ่ะทีนี้มาดูที่ฟีเจอร์กล้องกันบ้าง กล้องถ่ายรูปมีโหมด ห้าสิบ ล้าน โหมด ห้าสิบ ล้านเวลาถ่ายเนี่ยความเร็วในในการถ่ายรูปเนี่ยมันไม่ได้แตกต่างจากโหมดธรรมดาเลย มีโหมด Beauty กล้องหลังด้วยนะครับ กล้องหลังของ Infinix เนี่ยเรามักจะเห็นว่าเขาสามารถปรับรูปร่าง ปรับเอว ปรับขาอะไรให้เรียวได้สำหรับผู้หญิงนะครับ ซึ่งในตัวของ Hot สิบเอ็ด ก็ยังคงมีฟีเจอร์นี้อยู่ แต่ที่ผมชอบมากเลยก็คือในฟีเจอร์ของงานวิดีโอเนี่ยที่เราสามารถปรับ bokeh วิดีโอนะครับ สามารถอัด bokeh วิดีโอได้ทั้งกล้องหน้าและก็กล้องหลังเลยนะครับ อัดได้ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี สามสิบ เฟรม per sec แล้วก็อัด Beauty วิดีโอได้ทั้งกล้องหน้าและก็กล้องหลังเหมือนกัน ความละเอียด เจ็ดร้อยยี่สิบ พี สามสิบ เฟรม per sec เหมือนกัน bokeh กับ Beauty ไม่สามารถใช้รวมกันได้นะครับน่าเสียดายนิดนึง ส่วนโหมดอื่นๆ ก็จะมี short video นะครับ มีโหมด Portrait ที่เราไม่สามารถปรับค่า F หลังถ่ายได้ โหมด Super Night หรือว่าโหมดกลางคืน โหมด เอ อาร์ Sticker นะครับ โหมด Slow Motion Panorama โหมด Document แล้วก็ Time Lapse นะครับ นี่คือโหมดกล้องถ่ายรูปทั้งหมดไม่มีโหมด Pro กล้องถ่ายรูปตัวนี้มีทั้งข้อดีนะฮะดีมากเลยแหละ แล้วก็ข้อพิจารณา เอาที่ข้อดีก่อน คือมันเป็นกล้องความละเอียด ห้าสิบ ล้านที่ต้องบอกว่าดีมากนะครับ มันพัฒนามาจาก Infinix รุ่นก่อนๆแบบชัดเจนมาก ใน Infinix รุ่นก่อนๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็น สี่สิบแปด ล้าน หกสิบสี่ ล้านคุณภาพ มันค่อนข้างที่จะด้อยกว่าชาวบ้านแบบชัดเจนมากนะครับ สีสันของรูปภาพการเก็บรายละเอียดเอยมันค่อนข้างที่จะสู้คนอื่นไม่ไหว แต่มาตัวนี้ต้องบอกว่าเขาทำมาดี Auto เอช ดี อาร์ ถ่ายได้ฉลาดนะครับ การเก็บรายละเอียดดีขึ้นกว่าเดิมเยอะ และที่ผมชอบมากเลยก็คือตัวของโหมด Portrait ของเขาเนี่ยแม่เจ้าคือมันตัดขอบได้ได้เนียนมากอะเนียนแบบเนียนกริบๆแล้วเนียนแบบไม่หลอกตาเลยนะครับ ซึ่งมันต่างกับ Redmi Note สิบเอ็ด มาก Redmi Note สิบเอ็ด นี่คือแบบโอ้โหตัดขอบได้ได้เพี้ยนมากนะครับ แต่ยังดีนะ Redmi Note สิบเอส เนี่ยเราสามารถไปแก้การตัดขอบการเบลออะไรใหม่ได้ที่หลังนะครับ ซึ่งในตัวของ Infinix เนี่ยมันจะทำอย่างนั้นไม่ได้ แต่คือมันตัดขอบได้เนียนได้คมกริบเลย อันนี้คือข้อดีของมัน โหมดกลางคืนก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมว่า Infinix เขาทำได้ดีนะครับ Infinix เนี่ยโหมดกลางคืนของเขาจะเป็นโหมดกลางคืนที่ถ่ายออกมาแล้วเนี่ยภาพมันจะสว่างกว่าสถานที่จริงแบบค่อนข้างเยอะ ซึ่งมันจะต่างกับของ Xiaomi ของ Xiaomi โหมดกลางคืนของเขาเนี่ยเขาพยายามทำโหมดกลางคืนให้เป็นโหมดกลางคืน ก็คือภาพไม่ได้สว่างกว่าเดิม จริงๆ ภาพมืดกว่าเดิมด้วยซ้ำแต่ยังคงเก็บรายละเอียดเก็บ detail อะไรได้ดีกว่าเดิมได้ดีกว่าการถ่ายแบบปกตินะครับซึ่งอันเนี้ยมันอยู่ที่ที่คนชอบละว่าคุณชอบ character โหมดกลางคืนแบบไหน โดยรวมในเรื่องของกล้องถ่ายรูปเนี่ยพัฒนาขึ้นกว่า Infinix รุ่นก่อนแบบชัดเจนว่า ทีนี้มาดูที่ข้อพิจารณากันบ้าง มือถือตัวนี้ไม่มีเลนส์ ultra wide นะครับแล้วก็ไม่มีเลนส์ macro ด้วย ซึ่งมันเป็นเรื่องจริงแหละที่ว่าในช่วง rate ห้าพัน หกพัน ช่วงนี้มือถือที่มีเลนส์ ultra wide แปดล้าน มี macro สองล้านเนี่ยหรือว่า macro ห้าล้านเนี่ยใช้คำว่ากากเลยก็ได้ แต่ถ้าหากว่าเราถ่ายในสถานที่ที่มันมีแสงเพียงพอ ไม่ได้ถ่ายในพื้นที่ที่มันเป็นโหมดปราบเซียนจริงๆผมว่าจริงๆเราก็สามารถเอาไปอัปโหลดลงโซเชียลได้อย่างไม่อายใครนะ เอาไปแต่งต่ออีกนิดอีกหน่อย มันก็มันก็ใช้งานจริงได้ ใครที่เน้นเลนส์ ultra wide แล้วก็เลนส์ macro เนี่ยคุณต้องตัดตัวนี้ออกเลยนะ เพราะตัวนี้มันไม่มีราคาเนี้ย Infinix เขาควรจะใส่มาให้นะณปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยมือถือช่วง rate ห้าพัน เนี่ยเขาน่าจะใส่อย่างน้อยๆ ก็น่าจะได้เลนส์ ultra wide ละหนึ่งเลนส์อ่ะทีนี้เดี๋ยวมาดูกล้องหน้ากันนิดนึง กล้องหน้าตัวนี้มีความละเอียดที่ แปด ล้าน ถ่ายของแล้วสีผิวหน้ามันดูขาวมันดูสว่างนะครับเอาว่าแค่หน้าถ่ายหน้าสดเนี่ยผมไม่ต้องเปิดโหมด beauty ผมยังรู้สึกว่า เออสีผิวมันดีนะครับซึ่งมันจะต่างกับหลายๆรุ่นที่ผมใช้ที่ผมมีความรู้สึกว่าผมถ่ายหน้าสดออกมาหน้าผมมันแย่กว่าตัวจริงเยอะ กล้องหน้าเนี่ยมุมมองจะแคบกว่าปกตินิดนึงนะครับแต่ก็ยังเลนส์วายอยู่ จริงๆกล้องหลังเนี่ย เลนส์ก็แคบกว่า Redmi Note สิบ เอส อยู่นิดนึงเหมือนกัน กล้องหน้ามีโหมด Beauty นะครับที่เราสามารถปรับแยกได้ สามารถปรับพวกตาโตปรับหน้าเรียวคางเรียว ปรับให้หน้าใส แล้วก็พวก skin tone ต่างๆเนี่ยสามารถปรับได้ ปรับแยกได้ สี่ แบบนะครับ หรือว่าจะติ๊กเป็น เอ ไอ ก็ได้ ส่วนใหญ่ที่ผมใช้ก็คือผมติ๊กเป็น เอ ไอ หมดเลยนะ ภาพในตัวอย่างต่างๆเนี่ยจะเป็น เอ ไอ หมดเลย ดูรวมกล้องหน้าที่ได้จากตรงนี้ผมชอบนะ ก็จะมีติในเรื่องของมุมมองที่ผมว่ามันแคบไปนิดนึง ส่วนงานวิดีโอตัวนี้สามารถถ่ายได้ สอง เค ทั้งกล้องหน้าและก็กล้องหลังเลย แต่เป็น สอง เค ที่ไม่มีการสั่น ซึ่งถึงแม้ว่าเราจะลดความละเอียดมาถ่ายที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame per sec เนี่ยไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้าหรือว่ากล้องหลังก็จะไม่มีการสั่น อี ไอ เอส ซึ่งถ้าเราไปดูข้อมูลเชิงลึกหน่อยของ MediaTek Helio G แปดสิบแปด ที่เขาพัฒนาต่อมาจาก จี แปดสิบห้า เนี่ย จริงๆ จี แปดสิบแปด เนี่ยมันสามารถรองรับการสั่น อี ไอ เอส ได้แล้ว ถ้าเป็น จี แปดสิบห้า จะจะไม่สามารถใส่กันสั่นได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมมองว่า Infinix น่าจะน่าจะพัฒนาได้ละก็คือในเรื่องของไมค์อัดเสียงนะครับที่ในหลายๆรุ่นส่วนใหญ่ก็ยังคงเป็นไมค์แบบ mono อยู่เลยแล้วก็คุณภาพไฟล์เสียงที่เราอัดมาเนี่ยมันไม่ค่อยดีเลย ฝากไว้เป็นอีกเรื่องที่อยากให้แก้มือถือ ห้าพัน ทุกวันนี้คุณภาพไมค์มันมันควรจะดีกว่านี้ได้แล้วแหละ
วิดีโอกล้องหน้านะครับ ถ่ายที่ สอง เค วิดีโอกล้องหน้าถ่าย สอง เค เลยด้วยนะครับ อันนี้ลองเดินดูนะครับ ไม่มีการสั่นนะ อันนี้ผมยืดสุดแขนละ
โดยรวมผมว่าก็ทำได้ดีมากละในราคา สี่พันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทที่คุณจะซื้อได้วันที่ สิบ เดือนสิบเนี้ยตัวนี้คุณจะได้เป็น RAM หก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ด้วยหน่วยความจำยังคงเป็นแบบ อี เอ็ม เอ็ม ซี ห้าจุดหนึ่ง อยู่นะครับ ลอง test speed อ่านเขียนดูก็เป็น อี เอ็ม ซี ที่อยู่ในเกรดบนๆหน่อยละ ซึ่งถ้าถามว่าในราคาเนี้ยมีตัวนี้ตัวเดียวเลยหรือเปล่าที่เราจะได้สเปคอย่างนี้ก็ต้องแบบว่าไม่ก็จะมี Redmi สิบ อีกตัวที่เป็นคู่แข่ง ซึ่งสเปคภาพรวมถ้าต้องบอกตรงๆคือตัวนู้นครบเครื่องกว่าตัวนู้นจะได้ เลนส์ Ultra Wide แปด ล้าน แล้วก็ได้ macro สอง ล้านมาด้วย ซึ่งตัวนี้ไม่มีนะครับ ถ้าใครต้องการใช้เลนส์ Ultra Wide ต้องการใช้เลนส์ macro ก็คงต้องตัดออกนะครับ ตัวนี้ก็ถ่าย Ultra Wide ถ่าย macro อะไรไม่ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ตัวนี้มันมีภาษีดีกว่า ก็คือในเรื่องของขนาดหน้าจอที่ Redmi สิบ มันให้คุณไม่ได้ไง ตัวนี้ได้จอ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ซึ่งมันเป็นขนาดจอที่ใหญ่มาก ซึ่งมันก็ปฏิเสธไม่ได้ไงว่าคนที่เขาซื้อ Infinix กันส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมองที่ขนาดจอกันก่อนนะครับ Infinix เขามีจุดเด่นที่จอเขาใหญ่ และอีกอย่างที่ Infinix ดูจะมีภาษีดีกว่าก็คือในราคาเท่าๆกันเนี่ย Infinix จะได้ RAM หก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ในขณะที่ Redmi สิบ เนี่ยตัว RAM สี่ ROM หกสิบสี่ มันเปิดมาที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งถ้าจะไปเอาตัว RAM หก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด มันคือราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทไง ยังไงก็เก็บเอาไว้พิจารณาดูเป็นตัวเลือกนะครับ นี่คือ Infinix Hot สิบเอ็ด S มือถือทุกๆรุ่นมีจุดเด่นมีจุดด้อยแตกต่างกันไป ยังไงเรื่องมือถือผมอยากให้เลือกที่โจทย์การใช้งานของตัวเองมากกว่านะครับ สเปคกระดาษไม่ต้องไปดูอะไรมันเยอะแยะขนาดนั้น แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าก็ต้องดูสเปคก่อนเป็นระดับแรกแหละ แต่ว่าก็ไม่จำเป็นต้องสเปคที่ดีที่สุด ก็ไม่ได้แปลว่าจะตอบโจทย์คุณได้มากที่สุด อ่ะ นี่คือ Infinix Hot สิบเอ็ด นะครับ S มี S ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ถ้าหากว่าดูคลิปนี้แล้วชอบนะครับ ใครที่เข้ามาใหม่ยังไม่เคยกดติดตามช่องผมฝากกดติดตามด้วย ใครมีคำถามอยากให้ test อะไรเพิ่มถ้าเครื่องยังอยู่เดี๋ยวยังไงคอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวว่างแล้วมาตอบ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม